บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน สายธุรกิจสุกร ได้เห็นความสำคัญเรื่องการนำระบบ ห้า ส มาปรับและประยุกต์ใช้เพื่อให้สอดคล้องตามนโยบายและวัตถุประสงค์ ตามที่คุณสมควรชูวัฒนปกรณ์ รองประธานคณะผู้บริหารสายธุรกิจสุกร ได้ประกาศไว้เพื่อเป็นทิศทางเพื่อความยั่งยืนของสายธุรกิจสุกรอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ สายธุรกิจสุกรได้คัดเลือกตัวแทนเพื่อเข้าแข่งขันในเวทีประกวดระดับประเทศด้วยกัน สี่ หน่วยงาน ได้แก่ ฟาร์มจอมทอง ฟาร์มกาญจนบุรี ฟาร์มพระแก้ว หมู่บ้านเกษตรกรรมกำแพงเพชร ซึ่งทั้ง สี่ หน่วยงานก็ร่วมฝ่าฟันการตรวจประเมินโดยคณะกรรมการจากสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นมาได้ จนถึงรอบชิงชนะเลิศ การแสดงผลงานระบบ ห้า ส ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา การนำเสนอผลงานระบบ ห้า ส ของสายธุรกิจสุกรของเรานั้น ทั้งในส่วนของการนำเสนอบนเวที และการจัดแสดงบูธผลการดำเนินงาน ก็ได้รับคำชื่นชมจากผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างล้นหลาม โดยสายธุรกิจสุกรของเราก็ได้นำเสนอโดยการปรับและประยุกต์ใช้ระบบ ห้า ส เพื่อให้เกิดความกลมกลืนกับสภาพหน้างานมากที่สุด จนเกิดเป็นอัตลักษณ์ที่เด่นชัดและน่าสนใจสำหรับคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมงาน วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หมู่บ้านเกษตรกรรมกำแพงเพชร ถูกนำเสนอผ่านแง่มุมของความสามัคคีของคนในหมู่บ้าน โดยมีเยาวชนภายในหมู่บ้านที่เป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนระบบ ห้า ส การมีความพอดีและพอเพียงในการดำเนินชีวิต โดยยึดจากระบบ ห้า ส เป็นพื้นฐาน อีกทั้งการนำเสนอบนเวทีในครั้งนี้ ก็สร้างความโดดเด่นได้อย่างประทับใจ คือการนำเสนอที่ได้เยาวชนในหมู่บ้านมาเป็นผู้ถ่ายทอด ผลงานด้านระบบ ห้า ส อย่างชัดเจน แสดงถึงความเข้าใจและมีทิศทางที่ดีในความต่อเนื่องอย่างยั่งยืน ด้านการแสดงก็บ่งบอกถึงความตั้งใจและการซับซ้อมมาเป็นอย่างดี บ่งบอกถึงความพอเพียงในการดำเนินชีวิตของเกษตรกรภายในหมู่บ้าน ให้สอดคล้องตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ฟาร์มจอมทอง การนำเสนอของฟาร์มจอมทอง ถือเป็นฟาร์มที่เรียกรอยยิ้มให้กับคณะกรรมการ และผู้เข้าร่วมงานได้อย่างสนุกสนาน ผสานกับกลิ่นไอของความเป็นเมืองเหนือ การนำเสนอที่ดี เข้าใจง่าย ชัดเจนทุกประเด็น ฟาร์มจอมทองมีกลยุทธ์การขับเคลื่อนระบบ ห้า สอ ที่เป็นอัตลักษณ์ของตนเองอย่างเด่นชัด นั่นคือการยึดโยงระบบ ห้า สอ เข้ากับวิถีพุทธแบบฉบับง่ายๆ และมีวิธีการโดยการมีผู้นำเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนระบบ ห้า สอ จนเกิดความสามัคคีของบุคลากรภายในฟาร์ม และสุดท้ายก็เกิดเป็นทีมงานที่แข็งแกร่งในที่สุด วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฟาร์มพระแก้ว เป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่นำเสนอแง่มุมการดำเนินระบบงาน ห้า สอ โดยผ่านกลยุทธ์ ห้า สอสมายสไตล์พระแก้ว เน้นการร่วมกันคิด ร่วมกันสร้างสรรค์ของบุคลากรภายในฟาร์ม จนเกิดเป็นไคเซนที่ดีและน่าสนใจ ผ่านโครงการ ห้า สอกล้าคิดกล้าทำ อีกหนึ่งจุดเด่นที่สามารถจับต้องได้ นั่นคือโครงการ Academy Farm พระแก้ว ที่เน้นให้บุคลากรได้ฝึกคิด ฝึกทำ ฝึกพูด และเป็นแบบอย่างที่ดีของบุคลากรภายในฟาร์ม การแสดงของฟาร์มพระแก้ว ได้แสดงถึงความแข็งแกร่งของคนจังหวัดอยุธยา เป็นอีกหนึ่งการแสดงที่สร้างความประทับใจให้กับคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมงานได้เป็นอย่างดี จนได้รับเชิญให้เป็นหน่วยงานที่ทำการแสดงปิดงานประกวดในวันนั้นด้วย ฟาร์มกาญจนบุรี ในปีนี้ ฟาร์มกาญจนบุรีถือเป็นพี่ใหญ่ของงาน การนำเสนอจึงเน้นย้ำการยกระดับจากปีที่ผ่านมา โดยเน้นเรื่องของการเป็นฟาร์มแบบอย่าง หรือฟาร์มโมเดล อีกทั้งได้สร้างโมเดลของการขยายระบบ ห้า สอ เพื่อขยายผลให้กับฟาร์มสุกรทั่วประเทศ การขยายระบบ ห้า สอ สู่ชุมชนเพื่อความยั่งยืน การอยู่ร่วมกับชุมชนโดยใช้ระบบ ห้า สอ เป็นสื่อกลาง การดำเนินโครงการวัดสร้างสุข ภายใต้การประสานงานระหว่างฟาร์มกับชุมชน สีสันของการนำเสนอที่ถ่ายทอดออกมา โดยมีตัวแทนชุมชนและโรงเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงวันนั้นด้วย จนสุดท้าย สายธุรกิจสุกรของเราก็ได้คว้ารางวัลแห่งความภาคภูมิใจมาได้ ดังนี้ ฟาร์มกาญจนบุรีได้รับรางวัล Golden Award และรางวัล Booth Vote หมู่บ้านเกษตรกรรมกำแพงเพชร ได้รับรางวัล Golden Award ฟาร์มจอมทอง ได้รับรางวัล Golden Award ฟาร์มพระแก้ว ได้รับรางวัล Silver Award